สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ แล้วก็สวัสดีสาวก Free Fire ทุกคนกันด้วยนะ <laughs> เริ่มมาแบบยังไม่ทันทำอะไรเลยหลุดขำเลย <laughs> คือสิ่งที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่ตอนนี้ครับก็คือ Garena Free Fire Garena Free Fire Garena Free Fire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  ใช่ครับทั้งหมดนี่ก็คือ Free Fire เอ่อเดี๋ยวผมจะเลือก Free Fire ที่คนเล่นเยอะที่สุดแล้วกันนะ ซึ่งแน่นอนว่ามันก็ต้องเป็นเอ่ออันแรกใช่ไหมอ่าอันนี้นะครับยอดไลค์คือ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับคุณผู้ชม ซึ่งผมไม่รู้นะครับว่าข้างในเกมเนี่ยมันจะมีเนื้อหาเป็นยังไงนะ แต่ว่ามีรูปในเกมอยู่อันนึงก็คือ อะไรวะเนี่ย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราเข้าไปดูข้างในเกมมาพร้อมกันเลยดีกว่าวะ Garena Free Fire by ดี เจ เอ่อ ดี เจ อะไรวะเนี่ย โอ้โห คือ คือเมาส์ช้ามากแป๊บนึง เริ่มมาเขาจะมีปืนให้นะครับ เป็น จี หนึ่งแปด แล้วก็ เอ เค สี่เจ็ด ว่ะ แล้วก็ เอ็ม พี ไฟว์ อะไรประมาณนี้นะ อ่า เดี๋ยวผมจะลองใช้ เอ เค ยิงว่า อุ้ย มันก็ไม่ค่อยดีดนะ อุ้ยอุ้ยมันมีเล่นลิ้น มันมีเล่นลิ้น อืม ไอหมอนี่มีเล่นลิ้น อุ้ย เดี๋ยว <laughs> กระสุนหมด นี่ นี่กูกำลังทำอะไรอยู่วะเนี่ย โอเคเดี๋ยวกู อุ้ย อุ้ยอุ้ย เมาช้าแบบช้าเกิน เดี๋ยว อุ้ย มันจะแตก มันจะแตก ไอหมอนี่มัน ไม่ได้ ไม่ได้ เราต้องตามว่ะ นี่แหละนะครับคุณผู้ชม กำลังจะโม้ว่านี่แหละนะ คือเหตุผลที่ไม่อยากเข้ามาเล่น Free Fire <laughs> โอเคเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะลองเอา snipe นะครับ เอ ดับเบิลยู ว่ะ เอา เอ ดับเบิลยู มา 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 มายืนส่องอยู่ตรงนี้ดิ เอ่อ เอ ดับเบิลยู โดนนัดเดียวมันจะตายไหม อืม ไปไหนแล้ว อ่า อยู่นู่น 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 ผู้ชมเบาๆนะ เดี๋ยวมันรู้ตัว เดี๋ยวมันรู้ตัว โอเค อุ้ย what มึงปืนปลอมมะนี่ <laughs> คือ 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 คือผมต้องไปบูแล้ว ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว อยู่แบบนี้ไม่ได้แล้ว โอเค มัน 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 มันน่าจะเป็น เอ ดับเบิลยู ปลอมนะครับ น่าจะเป็นปืนอัดลมอะนะ คนอยู่ไหนกันหมดวะ อ่า เมื่อกี้ เมื่อกี้นี่มันฆ่าเรา หรือว่าเกิดมาใหม่ๆ คือมันไม่ได้วะ อุ้ย วาร์ปด้วย เกิดมาใหม่ๆ คือ คือมันยิงไม่ได้ล่ะ ทำคนไม่มีทางสู้ ทำคนไม่มีทางสู้ <laughs> จีเนียส ตรงนี้ครับเขายิงกันอย่างเมามันเลยคุณผู้ชม เราต้องเข้าไปเสือกนิดหน่อยนะครับ โอเค บ้านหลังนี้ใช่ไหม บ้านหลังนี้ใช่ไหมที่นายกำลังตามลูดกันอยู่เนี่ยฮะ และนี่นะครับก็คือเกมที่ไม่มีประตูยังไงล่ะ เอ้า เอ้า อ๋อ อยู่นู้นเหรอ อะไรคือการที่ขึ้นมาแล้วตัวมันวาร์ปหายไปวะ เอ้า กูกำลังทำอะไรอยู่วะเนี่ย โอเคคุณผู้ชมครับไอหมอนี่ไอหมอนี่มารอทำเด็กใหม่เรายอมไม่ได้วะเรายอมไม่ได้ เมื่อกี้เมื่อกี้มันก็แอบเอา snipe มา แอบ snipe มายิงเรา ตายไปโอเคแล้วก็เอา ยู เอ็ม พี ยู เอ็ม พี มาต่อ หลุดเหรอหลุดเหรอไล่ฆ่าแบบทุกคนว่ะทุกคน ทุกคนที่ขวางหน้าเอ้ยอันนี้มันทางของผมเอาเนี่ย ผมว่าอันนี้มันทางของผมแล้วคือวอลโลลงวอลโลแลนไม่ต้องไปเล่นมาแล้วนะ <laughs> แอบใคร อืมแอบใครอืมตายไปไอ้หนุ่ม วิ่งลูดแบบเอา ยู เอ็ม พี เนี่ยวิ่งลูดแบบ เบิ่มเบิ่มเลย <laughs> ฟรีไฟที่มันกว่าใน Free Fire จริงๆตายไปไอ้หนุ่มหืมอย่างเอาเลยวะอย่างเอาเลยวะ ซ่า อย่ามาซ่าได้ไหม วิ่งลูดแบบ ใครก็ได้อะจังหวะเนี้ย เอ็ม พี ไฟ แบบใครก็ได้นะครับเฮ้ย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  ตายไปไหมสาวเฮ้ยทำไมเขาแหลก อมตะหายมึงเจอแน่ อมตะหายมึงเจอ อืมบอกแล้วอมตะหายมึงเจอแน่ <laughs> มันก็เหลี่ยมเหมือนกันคือแบบมันก็รออมตะผมหายวุ้ยโอเคเอ่ออันนี้อะไรอะ เมื่อกี้ไปโดนแล้วมันคืออะไรวะอ๋อที่ทำกระสุนเหรอไม่รู้นะครับว่าคืออะไรแต่คือเราต้องวิ่งลูดว่ะจังหวะเนี้ย เราต้องวิ่งลูด จะไปไหน จะไปไหนตายไปซะลาดใครได้ไม่รู้ ตายไปซะ <laughs> Garena Free Fire เกมนี้แม่งแบบโคตรเบาสมองเลย <laughs> ตื่นมาคือแบบ อุ้ยแม่หนูคนนี้ warp อีกแล้ว อุ้ยทำไมแม่หนู warp ได้อะ หลบเหรอหลบเหรอจะเล่นมุมว่ะพี่แกเขาจะเล่นมุม ที พี พี ใส่ผมว่ะโอเค เราต้องไปรูดเราต้องไปรูดคือเราต้องเป็นที่หนึ่งของ คือทำไมมัน warp กันจังเลยวะ ดูดิเออตายไป ตอนนี้ใครเป็นที่หนึ่งวะคือคือมันดูสกอร์มันดูอะไรกระดานคะแนนอะไรไม่ได้เลยเหรอ แล้วคือเข้ามายิงกันเพื่ออะไรวะเนี่ย อุ้ยมีมีขับรถด้วย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แค่จะมาลองดูรถโอ้โห เออขับรถได้ปะ <laughs> ขับไม่ได้ ขับรถไม่ได้ แล้ว แล้วคือมึงจะไม่ตั้งไว้ทำไมวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเจอว่ะ อุ้ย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 กระสุนหมดกระสุนหมดนะ ฮุบ โอ้โห ยู เอ็ม พี ระยะนี้น่าจะไม่เหมาะน่าจะไม่เหมาะเพราะหนุ่มคนนี้มันต้องโดน เอ ดับเบิลยู ผมวะอือหือ เออห้าสิบ เดี๋ยว เอ ดับเบิลยู มึงนัดละห้าสิบห้าเองเนี่ยนะ โอ้เสียชื่อ เอ ดับเบิลยู หมดโอเคเราต้องเอา ยู เอ็ม พี ไปไล่ลูดว่ะ อยู่ไหนเนาะหนีไปไหนวะ ไอคนเมื่อกี้มันหนีผมไปไหนแล้ววะ อ่า เจอไหมสาว คนนี้จะวิ่งมาลูดเราวะเอาเลยกูเอาเลยผู้หญิงก็ไม่เว้น ผู้หญิงนี่ไงนี่ไงเจอแล้ว เมาลากไม่ทันเมาช้าเกิน ตาย เสียใจด้วย Free Fire มันเกมไม่มีประตูไงเสียใจด้วย อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอเคเฮ้ยเนี่ยมันคือถังอะไรวะผมเห็นเขามาลุมยิงกันหลายคนแล้วนะ airdrop เหรอ ถังอะไรอะ bio แล้วเนี่ย biohazard วะ <laughs> มันเกี่ยวมันเกี่ยวอะไรกับ Free Fire ก่อนวะ โอเค ได้ไปซะพ่อหนุ่ม ได้ไป เออคือเล่นไปเล่นมาผมเริ่มรู้สึกแบบว่า อยากจะออกเกมแล้ว <laughs> กูเริ่มรู้สึกอยากออกเกมแล้วกูไม่น่าเสียเวลาเข้ามาอัดเลย โอเคแต่ก็ไหนๆก็อัดไปแล้วนะคุณผู้ชมคุณผู้ชมก็ทนดูกันหน่อยนะ อะไรอะไรเล็งเล็งอะไรวะ เล็งอะไรวะเรียบร้อย <laughs> เหมือนเข้ามาแกล้งเด็กเลย Valorant อะ Valorant อะตำแหน่งพี่คือวิ่งลูดเข้าใจปะเข้าใจปะเข้าใจปะหึหึโอเคมาดิ ตอนนี้นะครับผมก็ได้อัดเกมนี้ไปเป็นเวลาเอ่อเก้านาทีนะครับยี่สิบสี่วินาทีแล้วนะครับมันเป็นอะไรที่ทำให้ผมรู้สึกว่าผมอยากจะกลับเข้าไปในห้องแล้วก็นอนซะเหลือเกินนะครับ <laughs> คือคือคือกูไม่น่ามาอัดเลย นึกคึกอะไรก็ไม่รู้นะพิมพ์ Free Fire ลงมาใน Roblox ไงคือคือมันไม่มีอะไรทำอ่ะนะ เอ่อทำไมมองไปตรงไหนก็มีแต่คนเป็นอมตะวะ เนี่ย ทำไมมีแต่คน โคตรน่าเบื่อเลยไม่มีใครสู้กับผมเลยอะ เออไม่มีใครสู้กันเลยจะเข้ามายืนกันทำไมเนี่ยหรือว่ามันเป็นบอทวะ เออวะ หรือว่าจริงๆแล้วผมเล่นกับบอทอยู่เนี่ย คือถ้าเป็นอย่างนั้นคือมันโคตร sad เลยนะคุณผู้ชม เออเมื่อกี้ผมเห็นเอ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 ตัวหุ่นยนต์มันมันอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอวะ อ่าแกจะหนีไปไหนเมื่อกี้มันเล็งปืนเสร็จ ผมว่าเรามาปิดฉากคลิปนี้ด้วยการที่เราเอา เอ ดับเบิลยู ขึ้นไปส่องข้างบนดีกว่าวะคุณผู้ชม โอเคอันอันนี้เข้าไปได้ไหมวะ เข้าไปไม่ได้นะครับคือคือมันเป็นที่ของ ของ วี ไอ พี เหรอ โอเคไม่เป็นไรงั้นเราก็จะไม่ไปยุ่งนะครับเราจะเอา เอ ดับเบิลยู นะครับไล่ส่องคนอยู่บนนี้ไป <laughs> สไนสไนแม่งยิงยากชิบหาย <laughs> ยิงไม่โดนเอ้ยโดนแล้ว เออ ตายปะอ่าตายไปแล้วครับ โดน โดน เฮ้ยไม่โดน เออสวย อยู่นิ่งๆเออโดนหัว โดนลัดว่ะตัวนี้โดนลัดอะไรคือการที่ เอ ดับเบิลยู ยิงโดนหัวเม็ดเดียวคือคือมันไม่ตายวะ โอเคนะครับคุณผู้ชมและนี่ก็คือเกม Garena Free Fire นะครับที่ที่ผมว่าค่อนข้างมันกว่า Free Fire ของจริงนะครับนะ <laughs> กูพูดไปคือจะโดนดราม่าไหม <laughs> โอเคและนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของเกมนี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบนะครับก็ ก็ไม่ต้องกดไลค์หรอกนะ <laughs> ปล่อยผ่านไปก็ได้